ไปลินออกมาข้างนอกก่อนออกมาก่อน
สวัสดีครับ
อย่าเพิ่ง
ผมเจอพี่เลย ผมเลยคิดได้เมื่อกี้
นี่เราคิดกันสดๆใช่ไหมพี่อ้น
ผมเดินนึกได้เมื่อกี้เลย แล้วผมเลยคิดว่าผมจะถ่ายอะไรบางอย่างกับพี่นานละ ถ้า 3D นี่ต้องพี่แบงก์ก่อนวะเขาต้องเล่นเล่นหัวกลุ่มแล้วเลย ผมจะทำเรื่อง basic อยู่แล้วพี่ ผมเนี่ยอาจจะมาขอความรู้พี่เกี่ยวกับท่า basic ของ 3D
ได้ครับ
สักท่าหรือ 2 ท่าก็ได้
ได้ครับ
เริ่มจากอะไรก่อนดีพี่ hop ไหม
ไม่พี่ hop เป็นท่าที่อยู่ข้างหลัง ไม่ใช่ท่า basic นะครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ คือหลายคนคือปกติเราบินนะครับ คือการบิน 3D คือสัญลักษณ์ของคนที่เริ่มเล่นก็คือเราต้อง hop ได้ถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าถามว่ามันไม่ได้ผิดนะ ก็คือถ้า hop ได้เนี่ยมันเท่มันแบบมันคือ
อ่า
3D แต่ว่าสิ่งที่ก่อนจะ hop อ่ะมันจะมีท่าอยู่ประมาณ 3-4 ท่า
อืม
ซึ่งมันจะเป็นพื้นฐานของการ hop
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ที่มือซ้ายก็คือคันเร่งและ rudder
ผมแทรกนิดนึง แสดงว่าถ้าผมไม่ฝึก hop เนี่ยผมข้ามขั้นตอน
ใช่ครับ
ถ้าคือข้ามขั้นตอนคือเราผิดแล้วเราจะ hop ไม่ได้
จะบอกว่าผิดเนี่ยก็ไม่ถูกเพียงแต่ว่าถ้าเราไปถูกขั้นตอนเนี่ยมันจะทำให้เรา
จริงๆ
hop ได้ทุกทาง
เขาเรียกว่ามันไม่1 2 3
ใช่ครับอย่างเช่นพี่อ้น hop ใช่ไหมครับพี่อ้น
ครับ
hop ฝั่งนี้แต่ถ้าเกิดหงายท้องเนี่ยจะหลงละ
ใช่ใช่ใช่
หมายถึงว่าถ้าท้องเข้าหาตัวเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการที่เราจะไม่หลงท้องเข้าหาตัวเนี่ยมันจะมีท่าที่1ท่าที่2ท่าที่ 3ก่อนที่เราจะ
อ่า
hop
ครับ
มันก็จะทำให้เราไม่หลงซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะลองสาธิตกันสัก3ท่าท่าแรกก็คือท่าที่เรียกว่า 4 point roll
4 point
ใช่ครับ 4 point roll คือ
เห็นนะถ้าเจอตัวหัวเนี่ยมันจะอย่างเงี้ยครับ ครบเลย
4 point roll คือมาใช่ไหมครับบินจากขวามาซ้ายหรือซ้ายมาขวาแล้วก็
ครับ
knife edge 1แล้วก็พอมาถึงตรงหน้าเรา invert
2
2ใช่ครับเลยไป เอาท้องเข้าตัว3แล้วก็กลับมาท่าปกติ
4 point roll
ครับตามชื่อก็คือ 4 point ครับ
ก็มี4จุด
มี4จุดนะครับเอา
ครับ
invert อยู่ตรงกลาง
ครับ
ท่านี้ดีก็คือว่า rudder เราจะได้ใช้โดยเฉพาะตอนที่ท้องเข้าหาเรา rudder มันจะกลับทาง
ถ้าใครเคยฝึก knife edge เนี่ย ถ้าข้ามขั้นไป knife edge เลยเนี่ย อาจจะลำบากหน่อย เพราะว่ามัน
ใช่เพราะเวลาท้องหาตัวหลง rudder
หลง rudder เป็นทุกคนครับ เป็นทุกคนผมว่าเป็น
พี่ก็จะเป็นถูกป่ะ
ใช่ครับ ผมจะชอบเอาล้อออกจากตัว ผมจะถนัดเลย
ท่าที่2นะครับก็คือท่า Harrier Harrier เนี่ยหลักคำจำกัดความมันคือหัวประมาณ45องศา
ครับ
หัวตั้งขึ้น45องศาถ้าอย่างเงี้ยไม่เรียก
อืม
Harrier อย่างเงี้ยเรียก Harrier Harrier เนี่ยคือท่าอย่างนี้ มันจะมีอย่างแรกก็คือเส้นตรง
ครับ
ขวามาซ้ายซ้ายมาขวาพอเรา Harrier เป็นเส้นตรงได้เราจะเป็นรูปเลข8นอน ซึ่งท่านี้ก็จะฝึกการใช้ rudder elevator เป็นหลักแล้วก็เลี้ยงคันเร่งมีคันเร่งเข้ามาละ
อันนี้คือท่าที่2
ท่าที่2
เอาท่าแรกก่อน
ท่าแรกก่อน
เอาท่าแรกก่อนดีกว่า
ท่าแรกก่อนนะ
แป๊บหนึ่งนะพี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะกลับมาด้านนี้เดี๋ยวมันจะได้เห็นลำด้วยเห็นพี่ด้วย 4 point roll เนี่ยเริ่มยังไง
เริ่มก็คือตอนแรกเนี่ยจะเริ่มจาก knife edge knife edge ใช่ไหมครับ
ครับ
ขวามาซ้ายก่อนแล้วก็ซ้ายไปขวาพอใน knife edge อย่างเงี้ยถูกไหมครับ
อันนี้พูดถึงว่าคนบินเป็นแล้ว
ใช่
โอเค
บินไปแล้วนะ
เป็นแล้วนะ
พอ knife edge เนี่ย rudder
มึงไม่เป็นไปหงายท้องงี้เป็นเรื่องนะ
มึงไม่เป็นมึงไงชิบหายเลยนะ นี่ก็คือมันจะอยู่อย่างนี้ rudder elevator ก็เลี้ยงไปเลี้ยงมา
เดี๋ยวให้เห็นชัดๆเดี๋ยวต้องอธิบายง่ายๆก่อนว่าถ้าลำมันจะตรงได้คือเราต้อง cut
ใช่ครับถ้าไม่ cut เนี่ยมันก็จะหัวร่วงอย่างนี้เราต้องกันมากกันน้อยก็แล้วแต่ความเร็วยิ่งมาช้าความเร็วน้อยก็จะต้องกันเยอะ
หางเสือ ครับ อืม ครับ อืม
ทีเนี้ยคำว่ากันเนี่ยถ้าเครื่องบินปกติมันจะกันแค่นี้แต่ถ้าเครื่องบินไม่ปกติอย่างเช่นมันเอียงไปเอียงมาประกอบไม่ตรง
คือไม่เสถียร
มันก็จะกันนี้ด้วยกันนี้ด้วย
เดี๋ยวผมจะแยกการทำงานให้เขาดูว่าถ้าสมมุติเราจะบินตรงอย่างเงี้ย rudder มันจะทำงานโดยการเอาหัวขึ้นหรือลงนะมันจะสับทางแล้วก็
ใช่ครับ
elevator เนี่ยมันจะทำหน้าที่คือผลักหัวเข้ากับออก
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
aileron นั่นคือสมมุติว่าถ้าเราเอียงอย่างเงี้ย aileron บางทีมันบิดอย่างนี้เราก็ต้องกันอย่างนี้ถ้ามันบิดอย่างนี้เราก็กันให้มันอยู่ที่ตรงนี้
อยู่ที่เราเลือกว่าเราจะกันหรือเราจะซ้ำ
ถ้าซ้ำก็คือบิดมันเป็น invert <laughs> อย่าตกใจ
<laughs> อย่าตกใจมันแก้ได้หมดถ้าลำเสถียร
นะครับ ใช่ครับ
มันจะตรงดี
ใช่ครับก็เดี๋ยวเราจะลองบินไหมเนี่ยลองไหม
บินดิครับ
เอาบินเหรอ ครับเป็น RC Factory Yak XL ของน้องโอ๊ตนะครับวิทยุ JR 14 ปอดก็ของน้องโอ๊ตนะครับ
เขาเรียกว่าให้บินกับขอบินไม่เหมือนกันนะครับถ้าสนามผมจะมีคำนี้อยู่
อันนี้ขอ
อ๋อขอบิน
ความรับผิดชอบอยู่ที่เราความรับผิดชอบอยู่ที่เรา
ได้ <laughs> เดี๋ยวพี่อธิบายไปด้วยนะ
ได้ก่อนอื่นนะครับลำเครื่องนะครับดู rate มันก่อนนะครับ ถูกต้องไหม up down ขวาซ้าย
เช็คทุกครั้งเครื่องบินทุกแบบต้องเช็คแบบนี้หมด
ใช่ครับ ขวาซ้ายนะครับแล้วก็ ใบยังสั่นอยู่เลยนะครับ นิดนึงครับ แต่ก็ไปดูนะครับ
พี่แบงค์ไม่ต้องบินไกลนะใกล้ๆได้อยู่นะ
เห็นปะถ้าไม่เห็นจะใกล้กว่านี้
แป๊บหนึ่งนะ พอได้อยู่ครับ
เดี๋ยวผมมาให้ใกล้กว่านี้เลยนะ
ได้ครับผมซูมได้นิดหน่อยละ
นายเอ็ดครับ
โอเค
เนี่ยนายเอ็ด แล้วเราก็พลิกตรงนะครับแล้วก็กลับไปใหม่วนกลับไปใหม่
อ่า
basic เลยนะ พอวนมา สวนลมนะครับสวนลม ก็พลิก cut rudder ถ้ามันเข้ามาก็กด
อ่า
down กด up แล้วแต่ เนี่ยนะครับ
เดี๋ยวผมรู้แล้วผมจะทำไงเดี๋ยวพี่แป๊บนึง พี่บินเดี๋ยวผม เอามือถือจับภาพลำซูมไปได้นะแล้วเดี๋ยวผมจะดูที่มือพี่
ครับ นี่นะครับก็คือเราบินมาตรงๆนะครับเดี๋ยวดูที่มือผมแล้วกันนะครับ เล็งนะครับ aileron นะครับ ดูมือซ้ายนะครับเห็นไหม rudder มันจะเลี้ยงใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่า
rudder เนี่ยมันจะเอียงอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าต้องกัน
ใช่ครับ นี่ครับแล้วก็ขับคืนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนะครับ knife edge นะครับอ้าวเริ่ม เนี่ย knife edge หัวพี่นะครับ เนี่ยเอื้อนไป knife edge
สังเกตว่า rudder จะกันอยู่ทางซ้ายหมด
ใช่ครับสมมุติว่าอันนี้เราบินจากซ้ายมาขวานะครับถ้าบินจากขวามาซ้ายนะครับ rudder จะไปอีกทางหนึ่ง อ้าวนี่ดู rudder ไปอีกทางนะครับ rudder ขวาละเห็นไหมครับ เนี่ยคือ knife edge นะครับ คำว่า 4 point roll นะครับ ดูนะครับ 1 2 3 4 นะครับ
สาม
นี่ 4 point roll อีกรอบนะครับ
ในขั้นแรกเราหมุน ไปทางเดียวก่อนถูกป่ะพี่
ใช่ครับ ก็ คือ 4 point roll ก็คือเราทำทุกแกนละ ทุกแกนก็คือ 1
สอง
2 invert นะครับ 3
ล้อเข้า
แล้วก็ 4 อย่างนี้
ค่าปกติ
ครับผม ใช่ครับ อย่าทำแบบลวกๆนะครับ เหมือนแบบ กินบะหมี่ป๊อกๆรีบๆไม่ได้นะ
รีบๆไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ ต้องค่อยๆทำนะครับ
ค่อยๆกินนะ
ค่อยๆละเมียดละไมเหมือนเบอร์ตองอะนะครับ ต้องละเมียดละไมกับเขาหน่อย
ครับ เมียพี่มานะอยู่นู้น
อ๋อเหรอ <laughs> นี่
นี่ลมแรงก็กันอยู่หมด
นะ 1 2 3อย่างนี้นะครับ แล้วก็ท่าสุดท้ายนะครับ ดูนะครับ Harrier นะครับ Harrier เนี่ย หลักการของ Harrier คืออะไรรู้ไหมครับ
อ่า
เบาเครื่องแล้วก็กด up ค้างนะครับ up ค้างนะครับ ห้ามปล่อย up นะครับ แล้วก็เลี้ยงคันเร่ง เลี้ยงทุกอย่าง เห็นไหมครับ
อ๋อ Harrier เนี่ยนิ้วจะอยู่ช้าไม่ได้เลย
ใช่ต้องกัน
ต้องกันตลอด
ใช่ครับ อย่างเงี้ยกันตลอดนะครับ
แต่สังเกตนะครับสังเกตที่มือขวา มือขวาจะแบบว่าดึง up ไว้ตลอดแล้วก็คัน
ใช่ครับ up ห้ามปล่อย up มาก up น้อยแล้วแต่
และคันเร่งเนี่ยคือเติมตลอดถูกไหมพี่
คือเราอาจจะทำ Harrier ให้เครื่องบินเกือบหยุดให้เหมือนจะ hop แต่ไม่ hop แต่ก็ต้องเติมไปเติมมาก็คือน้อยมากน้อยมาก
อ่า
ถ้าเราไม่เติมนะ ผมเร่งค้างนะอ่ะเนี่ย Harrier ไหมไม่ได้ละ
ไม่ได้
มันไม่หยุดอ่ะ ถูกไหมครับ ดูนะครับ ผมจะแฮดูนะแฮแบบคันเร่งไม่เติมนะ ดูนะ ผมเอาหัวตั้งปุ๊บแล้วก็อ่ะ มันไม่เป็นละเห็นไหม
อ่า
เพราะฉะนั้นมันจะต้องเบาคันเร่ง แล้วก็เร่งคันเร่ง เวลาจะเร่งเนี่ยก็คือปีก aileron เนี่ยดูนะครับมันจะแกว่งแกว่งเราก็เบิ้ลแกว่งเราก็เบิ้ล
แล้วเราเติมแรงมากน้อยแค่ไหนพี่
อันนี้อยู่ที่ลำแต่ปกติจะเติมไม่แรงดูผมเติมแรงนะ อ้าว
อ๋อลำมันจะบิด
ลำมันจะบิดครับก็จะเติมเขาเรียกว่าพอดีพอดีครับ
เติมให้อยู่ในแกนของมันใช่ไหมพี่
ใช่ครับเนี่ยครับแล้วเราก็จะทำจากเส้นตรงเนี่ยเป็นรูป circle วงกลมนะ
อ่า
ครับเนี่ยเป็นรูปวงกลม
แล้ววิธีการอ่านลำอ่ะพี่ว่าเราจะกันยังไงเติมยังไงหรือ ผลักไปตรงไหน
อ๋อ เดี๋ยวนะครับก็คือเราอะต้องอ่านที่ปีกก่อนนะครับกับที่มันจะหยุดเนี่ยครับเนี่ยจะหยุดละ
โอเค
แล้วเราจะ hop ได้นะครับ
เดี๋ยวสอนท่านี้นะท่าจับเนี่ย <laughs> อันนี้ลงมาเปลี่ยนแบตแป๊บหนึ่งครับ
ใช่ครับ
โอเค
เมื่อกี้ก็คือ
ไปกันต่อ
วิธีการอ่านลำนะครับสมมุติว่ามันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้เป็น Harrier แล้วนะ
เป็น Harrier แล้วนะแล้วปีกมันแกว่งก็คือมันช้าจนปีกมัน stall พอปีกมัน stall เนี่ยเราก็จะต้องเบิ้ลคือไม่ต้องคิดเรื่อง
เรื่องกัน
aileron นี่เรื่องการนะเอาเบิ้ลก่อนเบิ้ลให้เครื่องบินมันไปได้
อ๋อ
พอเครื่องบินไปได้เนี่ยเราค่อยไปกันตาม
อ๋อโอเค
ครับ
คือถ้าเรากันก่อนที่จะเติมอ่ะเรา
มันก็จะเสียการเยอะเลยชำนาญ
มันจะเสียอาการ ที่ผมถามไม่ใช่อะไรนะผมเป็น มันติดการติดเครื่องบินเพราะเครื่องบินมันร่อนเครื่องบินปกติมันจะร่อนแล้วเราจะกันได้
อ่ะ ครับ แต่อันนี้มันไม่รอดแล้ว
ใช่
อันนี้มันไม่รอดแล้ว
อ่า
ก็คือเราเบิ้ลให้มันไปก่อนแล้วเราค่อยกันตาม
อืม ครับ
นะครับ แต่ว่าพอเราชำนาญเนี่ย มันจะไปในเวลาเดียวกันเลย
อ๋อโอเค
ถูกไหมครับพี่ คือถ้าเราชำนาญเนี่ย
อ่า
มันจะไปในเวลาเดียวกันหมดเลยครับ
อ่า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 
ก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ก็คือ
อันนี้แหละผมสงสัยพวก Harrier อีกอย่างหนึ่งเพราะว่าบางทีทำแล้วอาการมันไม่ใช่เว้ยพี่
คือบางทีอะครับ ถ้าเรา Har อยู่นะครับ การ Harrier เนี่ย up ต้องมี up ตลอด up มาก up น้อยเนี่ยต้องมีตลอดนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าเราหลุด up ไปเป็น normal เนี่ยมันก็จะหลุด Harrier เลย
อ่า
เครื่องบินมันก็จะไม่ช้า
อ๋อโอเค
ครับเพราะฉะนั้นมันจะมีมากมีน้อยก็แล้วแต่อาการอย่างเช่นแบบมันสูงแล้วเราก็ up น้อย พอมันต่ำมากเราก็ up มาก
แต่ไม่ใช่ up ค้างเยอะตลอดเวลาต้องดูอาการลำ
up ค้างเยอะตลอดเวลามันก็จะพลิกกลับไปเลย เพราะเรามีการเบิ้ลคันเร่งด้วย
อืม อืมอืมอืม
ครับผมประมาณนี้
ทุกอย่างมันต้องมีการ balance ให้มันอยู่ในท่าของมัน
ใช่ครับ ซึ่งการ Harrier เนี่ยมันก็คือพื้นฐานของการ hop
โอเค
4 point roll คือเวลามันหันท้องเข้ามาจะได้ไม่หลง
อ่าอ่าอ่าครับ
เพราะเราการ rudder คนละทางครับ
เดี๋ยว Harrier ให้ดู
ครับ Harrier ครับ Harrier เนี่ยดูนะครับ เราก็จะ up ค้างดูที่คันเร่งนะครับ ใช้ rudder เลี้ยว aileron กัน
Rudder เลี้ยว
rudder เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา aileron กัน rudder เลี้ยวซ้ายลำจะพลิกซ้ายเราเอา aileron ขวากันถูกไหมครับ
อืม
เพื่อไม่ให้ลำพลิกเพื่อให้ลำมันตรงนะครับ การ Harrier เนี่ย Harrier เขาเรียกว่า Harrier เป็นรูปวงกลมวงจรซ้ายเนี่ยจะง่ายนะครับ วงจรขวาจะยาก
คือวงจรซ้ายคือวงจรปกติที่เราบินกัน
ใช่ครับ แต่ถ้าวงจรขวาก็คือ
ทั่วไปเครื่องบิน
เนี่ยจะเริ่มงง
อ่า
ครับเนี่ยเพราะฉะนั้นการฝึกเป็นรูปเลข8นอนจะได้ทั้งซ้ายและขวา ครับ เสร็จแล้ว advance invert invert แล้วก็ Harrier คราวนี้ invert Harrier เนี่ย
อ่า มีเทคนิคไหมพี่อ่ะ
invert Harrier เทคนิคมาจาก 4 point ก็คือ rudder เนี่ยจะต้องคนละทางกัน เลี้ยวซ้าย rudder ขวาเลี้ยวขวา rudder ซ้าย
อ่า
ครับ เนี่ย
ถ้ายัง Harrier แบบนี้ไม่ได้ก็แนะนำให้ไป invert แล้วเลี้ยว rudder ดูก่อน
ใช่ครับเนี่ย invert บินปกติแล้วก็เลี้ยว rudder เนี่ย
ก็จะใช้ความเร็วเยอะกว่า Harrier
ถูกต้องครับ ซึ่ง Harrier เนี่ยมันสี่แกนละ
ผมว่า Harrier แม่งทักษะแม่งโหดเหมือนกันนะพี่
ใช่ คือถ้าพวกนี้ได้อะครับ พวกนี้ได้มันจะทำยังไง สมมติพี่แฮได้นะ
อ่า
ผมบอกว่ามันเป็นพื้นฐาน hop เพราะอะไร เพราะว่าพี่ลองแฮมาดูนะ แฮมามันจะ hop แล้วเห็นไหม
อ่า
พอเรา hop เนี่ย มันง่ายละ แล้วพอเราท้องเข้า
อ่า
มันก็จะไม่หลงเห็นไหมครับเราจะไม่ตกใจละเนี่ยผมไม่จะไม่ตกใจละ
อืมอืมอืม อ่าโอเค
ครับเห็นไหมครับ เห็นไหม
เดี๋ยวค่อยรับนะครับ หรือว่า
ยังไม่รับครับเนี่ย
<laughs>
คือการแฮก็คือเป็นพื้นฐานของการ hovering ครับ ถ้าคุณแฮได้คุณ hop ขนมเลย
อ่า
ครับ
นั้นโอเค นั้นเทคนิคการ hop เลยครับ นอกจากพอต่อมาแล้ว อีกนิดนึง
เทคนิคการ hop นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ก็คือดูนะครับ เราบินมาตรงๆนะครับ บินมาตรงๆ เบาคันเร่งสุด
ครับ
up สุด แล้วก็เร่งเร่งรับครับ แต่เร่งให้เนียน สมมติหลงนะเร่ง
หนี
หลงเร่ง อ้าวโอ้
เร่งหนีตาย
ใช่ครับ โทษครับ แดดครับ แดด เนี่ย ก็คือสมมุติว่าหลงใช่ไหมครับ หลงอย่าไปกันเลยนะ เร่ง แล้วก็ปล่อยครับถ้าหลงให้เร่ง
อ๋อ
ประมาณนั้นครับ ก็คือปกติหลงแล้วปกติคนจะพยายามกันใช่ไหมครับ
ซึ่งมันผิด
มันก็อาจจะไปซ้ำ
อ่า
ในท่าที่
เขาเรียกว่าผิดระบบ
มัน
3D
ใช่
3D เละขึ้นไปสูงดีกว่า
มันจะเสียหายน้อยแต่ก็คือแบบถ้าหลงล้มปึ๊กแล้วก็เร่ง แล้วก็ให้มันจะขึ้นไปตรงๆครับ
อ่า
แล้วก็เราค่อยบินปกติแล้วก็กลับมา hop ใหม่ ก็คือเนี่ยกลับมา hop ใหม่ดูนะครับ
อย่างเงี้ยจะเนียน แต่จริงๆ ที่แรกผมคิดว่า hop เนี่ยต้องฝึกท่า hop เลยนะพี่ ไม่ใช่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ คือได้แต่ว่ามันก็อาจจะมีปัญหาตอนที่เรากัน ครับ
อ๋อโอเคผมเข้าใจผิดมาตลอดทีนี้ผมรู้แล้ว
ครับ
วิธีการเติม hop พี่มีเทคนิคไหม
วิธีการเติมนะครับ มันมีสองแบบเนาะ แบบแรกเขาเรียกว่าปือ ปือคือเนียนเห็นไหมครับ ค่อยๆเติม
อ่า ค่อยๆเติม
ถูกต้อง อันนี้ถูกต้อง
คือผมต้องบอกก่อนว่าลำมันจะไม่บิดเยอะ
ลำจะไม่บิดเยอะ ใช่ครับ แต่ถ้าสมมุติว่าพวกที่เขาอยากให้ความตื่นเต้นมันจะแบบนี่ดูนะครับ
อ๋อโอเค
นี่นี่นี่ แต่ลำมันจะบิดนะครับ เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ไม่มีผิดไม่มีถูก
อยู่ที่ skill
อยู่ที่ skill ถ้าคุณปือเครื่อง torque มันน้อย คุณไม่ต้องการเยอะ แต่ถ้าคุณจะเอาบิดความตื่นเต้น เนี่ยเห็นไหม
ปือเนี่ยคือไม่ต้องปั๊มอ่ะ
ไม่ต้องปั๊มใช่ครับไม่ต้อง
ค่อยๆสไลด์
ค่อยๆปั๊มนะซึ่งมันมาจาก Harrier เนี่ยดูถ้าปือใกล้ๆนะครับ
คันเร่งไป อย่าดู แล้วก็เอามาหยิบได้เลย
เนี่ย ใช่ครับ ส่วนวิธีการจับเนาะ ฝึก
วิธีการจับแถมให้
แถมให้ ลมมาจากทางนู้นมาทางนี้ใช่ไหมครับ
อืม
เราให้ลมมาเพื่อให้ hop ให้มันเป็นแฮใช่ไหม
แล้ว
แล้วลมมันจะตีเราเข้ามาหาเรา
อ๋อโอเค
คืองงใช่ไหมงงกด down ให้มันไป
อ่า
เนื้อไหมครับก็คืออย่างนี้ดูนะ วิธีการจับ สวนลมใช่ไหมสวนลมไป เนี่ยลมแรงๆเนี่ยให้มันอยู่แค่นี้นะ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวให้ลมมันตีกลับเข้ามา เนี่ย อันเนี้ยลมไม่มีเราบิดเยอะเห็นไหมครับ
อ่าโอเค
อันนี้มันก็เข้ามาค่อยๆเข้ามา เนี่ย
ก็จับไม่ได้ยากนะแต่จริงๆท่านี้แม่งเท่
ยาก <laughs> เหรอ
ท่านี้เท่ท่านี้เท่ถ้าจับ
ครับ
ผมเห็นกันภัยทำแล้วเท่มาก
ถ้าเด็กๆทำอะเท่เราทำไม่เท่
เท่ ใช่ของพี่เป็นคนจับลำใหญ่ผมจำได้
<laughs> เออใช่ใช่
พี่แป๊บเดียวแต่แม่งโคตรมันว่ะ
จริงเหรอ
ไม่ต้องได้สาระหรอกใครจะเอาไปทำอะไรไม่ได้เกี่ยวกับในชีวิตประจำวันจะไปได้สาระอะไรเยอะแยะ
เรานัดกันมาหลายปีแล้วนะวันเนี้ย
ใช่ใช่
เออได้ถ่ายแล้วได้ถ่ายแล้ว
ผมมาถ่ายเองไงเพราะเพื่อนไม่ว่าง
เอาเหรอก็ประมาณนี้ครับเป็น basic ที่ลองไปฝึกกันดู ฝึกพวกเนี้ยเป็นประจำครับ วันละ flight สอง flight อ่ะเดี๋ยวมันก็จะได้ครับ
แต่ 3D แนะนำให้ลงตรงหญ้าเยอะๆดีกว่า
ใช่ครับ
เพราะไม่งั้นนะเละของผมเนี่ยซื้อพี่แบงค์มาลำอะไรนะพี่สีเขียว
เวโล
Velocity
RC Factory Velo
หัวแบะไปแล้ว
หัวแบะไปหลายรอบ
แต่ว่ายังบินดีอยู่เอามาประกอบเข้าเหมือนเดิมเรียบร้อยแบตเขาหมด2ก้อนเลยอ่ะ
หมดขโมยหมดแล้วครับ
ป้าขอบคุณครับ
ครับผม
เมื่อกี้ไปอยู่นู่นมาแล้ว